บรรยากาศค่ะ บรรยากาศคน มาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะของร้านในการเตรียม
ไม่ได้นะเพราะ400
รวมได้เลยค่ะ
เอาอย่างอื่นถ้าอย่างอื่นอันนี้ก็ได้อย่างเงี้ยได้
คุณเอา400อีกใบ
อีกสองใบสองอัน
พี่ขออีกใบหนึ่ง
ปลาร้าไหมครับ
เป็นสาม
ไม่สามไม่ได้ครับผมเพราะว่าทุกเมนูได้แค่สอง
อืม
นี้ก็คือที่เพิ่มมาน้ำยำเหมือนกันหมดเลย
อันนี้ยังได้
ติ๊กไว้อันแรก
อันนี้ไม่ปลาร้า
ไม่
อันนี้น้ำยำ ถ้ากลับบ้านก็ได้เป็นขวดอย่างนี้เหรอคะไม่ถ้ากลับบ้านก็ให้คุณขวดอย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้ อันนี้แบบปลาร้า
ซึ่งมันจะได้ประมาณโดยประมาณนะ
แล้วอันแบบไหนไม่ปลาร้าจ๊ะแบบ
ปลาขาวค่ะ
ฝาดำคือปลาร้าฝาขาวคือไม่ปลาร้า
เพราะว่าตอนนี้หนูรับมาทั้งหมด
หน้าคนกินปลาร้าเยอะ
มีบินไหนไม่เอาอะไรบ้างไหมจ๊ะ
อันนี้ไม่ได้แบ่งขายแต่อยู่ในชุดยำ อยู่ในชุดยำ
ไม่พอต้องไปหาน้ำตาลอีก
ไม่ขายแล้ว
10นะคะรอรับของด้านข้างรถนะคะหลังรถฟู้ดทรัคได้เลยค่ะเช็คน้ำยำเช็คยำให้เรียบร้อยก่อนเดินทางกลับนะคะฝาขาวไม่ปลาร้าฝาดำปลาร้านะคะช้อนอยู่ท้ายรถนะคะคุณลูกค้าค่ะสามารถหยิบได้เองเลยขอบพระคุณค่ะ ไอ้กองงาน
ไข่ยังเยอะ
ไม่
ไข่ปู
อันนี้ไม่ได้เค็ม
อันนี้จะด้านหลัง เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถนนท่าเรือคนเจริญ ตรงนี้นะคะ อืม